คณะพลังแผ่นดินขนกำลังแรงน้อยๆลงใต้ช่วยทำความสะอาดหาดใหญ่จี้รัฐบาลอย่าลืมปัญหาสแกมเมอร์ติงอนุทินอืดอาดเงินเทาจะหว่านซื้อนักการเมืองยึดไทยกระทุ้งปราบเด็ดขาดให้สิ้นซาก ยกพม่าเป็นตัวอย่างทิ้งบอมแหล่งหลอกลวงจับจีนเทาส่งกลับจีน เมื่อ 1 ธันวาคม 2568 นายจตุพร พรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนเปิดเผยในรายการประเทศไทยต้องมาก่อนว่าวิกฤตหลากหลายหนักหน่วงรุมถล่มไทยจนรัฐบาลละเลยปัญหาสแกมเมอร์จึงกระทุ้งรีบปรามเด็ดขาดให้สิ้นซากเหมือนพม่าทิ้งบอมแหล่งหลอกลวงประชาชนอย่างไรก็ตามแม้ปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ทำให้ประชาชนเดือดร้อนสาหัสแต่เมื่อน้ำลดลงการฟื้นฟูชีวิตจิตใจและเศรษฐกิจจึงต้องทุ่มพลังช่วยกันอย่างเร่งด่วน โดยคณะหลอมรวมพลังแผ่นดินหารือกันว่าจะยกกำลังเล็กๆลงใต้ไปช่วยทำความสะอาดน้ำท่วมที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งกำลังน้อยๆนี้จะทำได้เท่าที่มีแรงทำไว้ส่วนสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานายจตุพรกล่าวว่าความตึงเครียดของทั้งสองประเทศที่ตรึงกำลังเผชิญหน้ากันเพียงรอท่าทีจะรบกันเมื่อไหร่ดังนั้นสถานการณ์เช่นนี้จึงเปราะบางอย่างยิ่งที่จะเกิดการปะทะกันตามชายแดนในวันข้างหน้าสำหรับการยุบสภานั้นคาดว่าจะมีขึ้นในมกราคม 69 ซึ่งแนวโน้มฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตรา 152 ของรัฐธรรมนูญมากกว่ายื่นมาตรา 151 ใช้การอภิปรายไม่ไว้วางใจมาถล่มทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล ดังนั้นความน่าจะเป็นเมื่ออภิปรายเสร็จก็ยุบสภาภายใต้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกประกาศไว้ใน 31 มกราคม 69 แต่สิ่งสำคัญการเลือกตั้งครั้งใหม่นั้นอาจไม่ช่วยแก้ปัญหาสแกมเมอร์ที่เป็นภัยร้ายบ่อนซ้อไทยในขณะนี้ได้ ถ้าเงินสแกมเมอร์มาซื้ออำนาจการเมืองจึงเป็นที่น่าวิตกอย่างยิ่งเพราะเงินเทามาจากการปล้นประชาชนและฟอกขาวผ่านนักการเมืองและข้าราชการใช้ยึดครองประเทศดังนั้นปัญหาสแกมเมอร์จึงเป็นของร้อนที่ต้องรีบจัดการโดยเร็วและเด็ดขาดให้สิ้นซากขณะที่พม่าเฉียบขาดทิ้งบอมแหล่งสแกมเมอร์มีศพมากมายแล้วจับกุมจีนเทาขึ้นเครื่องบินส่งกลับจีน